ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแว้ง ภายใต้การบริหารงานของนายคมกิจสาหลัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแว้ง ผลการดำเนินงานตามนโยบายข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแว้ง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการศึกษาตามนโยบายของรัฐบาล และสอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รวมไปถึงจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติได้แก่ นโยบายที่หนึ่ง นโยบายการศึกษา ภายใต้แนวคิดเรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สกร.ตำบลทั้ง หก ตำบลในพื้นที่อำเภอแว้ง ได้จัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน นโยบายที่สอง การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สกร.อำเภอแว้ง ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นโยบายที่สาม ให้ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด สกร.อำเภอแว้ง จัดโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสู่ป่าชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติ และการแก้ปัญหาเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืน ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา ตำบลโลจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส นโยบายที่สี่ ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ โดยครูต้องเป็นต้นแบบในการรักการอ่าน ห้องสมุดประชาชนอำเภอแว้ง มีแผนการจัดกระบวนการอ่านและกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กและเยาวชน รวมถึงประชาชนได้มีนิสัยรักการอ่าน ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้แก่ กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีทักษะในการอ่านและการเรียนรู้สู่ชุมชน กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ฝากลูกเดินตลาดกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแว้ง โดยมีกิจกรรมการฝึกอ่าน วาดภาพระบายสี มีเป้าหมายเป็นพ่อค้าแม่ค้าเด็กและประชาชนที่มาจ่ายตลาด ซึ่งดำเนินการเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ สกร.อำเภอแว้งได้จัดกิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดกิจกรรมฝึกอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมโคหลากสี หลักสูตรการทำขนมยิ้มเสน่ห์ และหลักสูตรการทำสลัดโรล อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กและประชาชนในพื้นที่